มีคนเคยบอกว่าผม ว่าเมืองเนี้ย มันอยู่ยาก ถ้าไม่มีโอกาส ก็ยิ่งอยู่ไม่ได้
พวกมึง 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 อย่าได้คิดลองดีกับกู
กูว่าเราเป็นเจ้าของที่นี่ได้เว้ย
บอสไม่มีญาติเรียกอย่างไม่มีใครรู้ว่าบอสตายด้วยนะ
กูต้องหาโอกาสไปเยี่ยมบอสหน่อยแล้วนะ
กูว่าที่พวกเราทำมันเสี่ยงเกินไปวะสักวันแม่งพวกเราโดนจับได้ยังไงมึงอย่าทำตัวเป็นเด็กได้ปะวะ
งูไงกูเด็ก กูว่ามันมีวิธี
ใช้แอปนี้เว้ยปลายสายใช่ไหมแม่งไม่มีใครจับได้แน่นอน
ไอ้ตีมึงอย่าลืมไปเก็บเหรียญ
ใช่บอสจริงปะเนี่ย
มากับเราอะไม่กลัวเหรอ
กลัวทำไม ไม่เห็นมีอะไรต้องกลัวเลย
บังคับดิเธอเป็นคนขับอะเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละหนีไปด้วยกันปะ
นี่ซีเรียสปะเนี่ย
เราจะสร้างสถานการณ์ปั่นหัวคนเมืองนี้กัน
มึงอย่าลืมดิ แม่งเป็นน้องสาวไอ้จอนนี่นะเว้ย
ให้เด็กอย่างพวกมึงมาเก็บเงินกูเนี่ย มันไม่แปลกไปหน่อยเหรอวะ
พวกมึงคิดอะไรกันอยู่วะ นี่มันผิดนะเว้ย
พ่อมึงมานะถอยถอยถอยเอาไงดีวะ
ที่เนี่ย โอกาสพร้อมจะเป็นของทุกคนเสมอ ไม่พอโทรมานะ
Welcome home.
สวัสดีครับบอส ยังไม่ลืมนัดเราวันนี้ใช่ไหมครับ?